ขอถามความคิดเห็นคุณคิดยังไงเกี่ยวกับการจัดการขยะในประเทศไทยคะ
ก็การจัดการในขยะประเทศไทยก็ ยัง ไม่เป็นระเบียบเท่าไหร่เพราะว่าแบบยังไม่ครอบคลุมทุกพื้นที่ด้วยแล้วก็ตามชุมชนอะไรอย่างงี้ก็ ยัง ไม่เรียบร้อยเท่าไหร่ยังสกปรกอยู่ค่ะ
แล้วถ้าเกิดว่าเรามีการลดขนาดของขยะก่อนที่เราจะทิ้งเนี่ยคุณคิดว่ามันจะมีผลดียังไงบ้างคะ
ก็การลดขนาดมันก็จะช่วยพื้นที่ในการใช้ในการทิ้งขยะ อย่างแบบขวดน้ำนี่ก็จะช่วยลดพื้นที่ลง ค่ะ
แล้วถ้าเกิดว่าเราไม่มีการจัดการเลยคุณคิดว่ามันจะส่งผลยังไงบ้าง
ก็ส่งผลถึงชีวิตความเป็นอยู่ทุกๆด้านแบบว่า
ตอนที่ว่า
บ้านเมืองสกปรก
ทำ EIA แล้วก็ต้องส่ง
ขนาดตอนนี้มีแล้วแต่ยังไม่ดีก็ยัง
จำได้ปะ ป้าไม่เอา
เลอะเทอะขนาดนี้ถ้าไม่มีก็คงจะแย่ทั้งสุขภาพ
ว่าแบบ พอกินตอนเย็นมากแล้วป้า
ทั้ง
เอา
สิ่งแวดล้อมต่างๆค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ